ไกลสุดไกลสุดปลายรุ้ง ดวงตาน้อยๆมุ่งมองไปแสนไกล
เด็กนั่นเองที่จะมีศักยภาพในการทำให้โลกใบนี้ ดีกว่าที่เป็นอยู่ ถ้าเราดูแลเอาใจใส่ลูกหลานของเราให้การสนับสนุนให้กำลังใจพวกเขาเพื่อที่เด็กจะได้สร้างความ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในเชิงบวก ใช้พลังงาน ความกระตือรือร้นในการเปิดใจรับสิ่งต่างๆ และรังสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆได้อย่างไม่มีข้อจำกัด เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคม ที่จะสามารถนำไปสู่ การยุติวงจรแห่งความยากจน ความรุนแรงและความเอารัดเอาเปรียบ ที่สืบทอดมายาวนานหลายชั่วอายุคน ผมเชื่อเหลือเกินว่าเด็กในวันนี้จะสามารถทำได้ แต่พวกเขาต้องการ ความสนับสนุนจากเราทั้งหลาย Sansiri จะร่วมมือกับองค์การ unicef อย่างเป็นทางการมาตั้งแต่เดือนธันวาคม 2553 เพื่อช่วยส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิและพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีของเด็ก unicef เป็นองค์กรใหญ่ที่สุด ของโลกที่อุทิศตนเพื่อปกป้องคุ้มครองสิทธิ และพัฒนาความเป็นอยู่ของเด็ก เราเชื่อเหลือเกินว่าการร่วมมือภาคธุรกิจ เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในการที่จะเติมเต็มภารกิจของเรา
เป็นตำรวจเป็นผู้หมวดปืนไว้ ไม่ว่าใครจะเป็นอะไรอยากเป็นสิ่งใดขอให้สมดังใจ
ในเรื่องของการศึกษาซึ่งเรามีโครงการทำร่วมกับ unicef เป็นโครงการระยะยาวนะครับอย่างน้อย 3 ปี ซึ่งเราได้มีทำพันธสัญญาเกิดขึ้นในการทำงานร่วมกัน โดยการให้ความสำคัญเกี่ยวกับการศึกษาของเด็กนะครับโดยที่เราใช้ main theme ที่ว่า Education for all คือเด็กทุกคนเนี่ยต้องมีสิทธิ์ได้รับการศึกษานะครับโดยเด็กทุกคนต้องได้เข้าโรงเรียนชั้นประถมศึกษาภายในอายุ 6 ขวบนะครับโดยต้องเข้าการศึกษาให้ตรงเวลาที่ตัวเอง6 ขวบไม่ใช่เข้าเรียนสายนะฮะเด็กต้องมี สิทธิ์ได้รับการศึกษา ไม่ว่าจะเด็กเหล่านั้นจะมีการเข้าอนุบาลมาก่อนหรือไม่ก็ตามทีเด็กทุกคนมีสิทธิ์ได้รับการศึกษาตั้งแต่ชั้นประถมปีที่ 1 เป็นต้นไป
ดีกันดีไหมเออทำดีเสมอไม่ว่าหนูจะเป็นอะไร
หนูโตขึ้นไปอยากเป็นคนดี
การที่ได้รับการร่วมมือกับทุกฝ่ายนั้นก็จะทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจ แล้วก็การทำงานที่ตรงกันและรวมถึงการมีส่วนร่วมในชุมชนค่ะ
เรามีโครงการอยู่ประมาณ100กว่าโครงการทั่วกรุงเทพนะครับเราเห็นว่า โครงการเหล่านี้เนี่ยจะเป็นจุดซึ่งเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการ ให้เกิดการ awareness เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของ การใช้แรงงานเด็กว่าเราเองเนี่ยเราไม่สนับสนุนการใช้แรงงานเด็ก ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ล้าหลังประเทศอื่นทั่วโลกซึ่งเกลือเนี่ยไม่มีการไอโอไดซ์หรือไม่มีการผสมไอโอดีนเข้าไปนะครับเพราะไอโอดีนเนี่ยเป็นเกลือแร่ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาสมองของทารกโดยเฉพาะยิ่งช่วงเด็กๆมากๆตั้งแต่ในครรภ์มารดาเองนะครับจนกระทั่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเดือนตุลาคมเนี่ยทางรัฐบาลท่านนายกอภิสิทธิ์เนี่ยได้มีการ จัดให้เป็นกฎหมายที่ชัดเจนว่าเกลือทุกเม็ดต้องมีการเสริมไอโอดีนนะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นแรกในการที่จะ เตรียมความพร้อมให้กับเด็กเนี่ยให้มันสมองเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ถูกต้องพร้อมที่จะได้รับการเรียนรู้